สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง M Auto Garage วันนี้เรามาพร้อมกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต้นแบบที่หลายคนตั้งตารอที่สุดจากค่าย MG กับ สองพันยี่สิบเจ็ด MG Concept EV รถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนอนาคตขององค์การขับขี่ ที่ผสมผสานทั้งเทคโนโลยีดีไซน์และสมรรถนะอย่างลงตัว บอกเลยครับว่าคันนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังล้ำเกินยุคจริงๆ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ MG ได้ออกแบบคอนเซปต์ EV ตัวนี้ให้มีความโฉบเฉี่ยวและดุดันในสไตล์ futuristic ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ดีไซน์บางเฉียบและคมเหมือนดวงตาของสัตว์นักล่า เส้นสายตัวถังโค้งมนแต่แฝงความแข็งแกร่ง ฝากระโปรงหน้ายาวและลาดต่ำช่วยลดแรงต้านอากาศขณะที่กระจังหน้าเป็นแบบปิดสนิทตามสไตล์รถ อี วี พร้อมโลโก้ MG ที่เรืองแสงในเวลากลางคืน ถ้ามองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่ต่อเนื่องไปจนถึงด้านท้าย ล้อขนาดใหญ่แบบ Aero Wheel ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วออกแบบให้ช่วยลดแรงเสียดทานของลม ตัวถังใช้วัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้ทั้งเบาและแข็งแรงส่วนมือจับประตูเป็นแบบ pop-up ที่ซ่อนอยู่ในตัวถังเวลาจะใช้งานจะยื่นออกมาอัตโนมัติ เพิ่มความหรูหราและเท่แบบรถระดับพรีเมียม ด้านท้ายของ MG Concept EV ก็โดดเด่นไม่แพ้กันครับไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ที่เชื่อมต่อเป็นเส้นเดียวตลอดแนวท้ายรถ พร้อมโลโก้ MG แบบลอยตัวมีไฟเรืองแสงในตัวกันชนท้ายออกแบบให้ดูสปอร์ตและมี diffuser แบบเรียบที่ช่วยให้ลมไหลผ่านได้ดีขึ้น บอกเลยว่าแค่ดีไซน์ภายนอกก็กินขาดแล้วครับ มาดูภายในกันบ้างภายในของ สองพันยี่สิบเจ็ด MG Concept EV นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนต้องตะลึง เพราะดีไซน์เรียบหรูแต่ล้ำยุคคอนเซปต์ภายในใช้แนวคิด Minimal Tech Luxury คือเน้นความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง วัสดุทั้งหมดเป็นแบบพรีเมียมเช่นหนังรีไซเคิลคุณภาพสูง วัสดุเส้นใยจากธรรมชาติ และอลูมิเนียมเคลือบด้าน พวงมาลัยดีไซน์แบบครึ่งวงคล้ายรถแข่ง พร้อมจอแสดงผลแบบ Holographic Head-Up Display ที่ฉายข้อมูลการขับขี่ขึ้นบนกระจกหน้าโดยตรง หน้าจอกลางขนาดใหญ่ สิบห้า นิ้วแบบ โอ แอล อี ดี รองรับระบบสัมผัสเต็มรูปแบบ และสามารถแยกการทำงานระหว่างผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ ส่วนระบบเสียงใช้ของ Bose รุ่นพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อห้องโดยสาร อี วี โดยเฉพาะ เบาะนั่งทั้ง สี่ ที่นั่งสามารถปรับเอนได้อิสระ พร้อมระบบนวดและระบายอากาศตัวเบาะยังสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อปรับโหมดเป็น lounge mode สำหรับการพักผ่อนเมื่อรถอยู่ในโหมดขับอัตโนมัติ พื้นห้องโดยสารเป็นแบบเรียบไม่มีคอนโซลกลาง ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและทันสมัยสุดๆ ในด้านเทคโนโลยีการขับขี่ MG Concept EV ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า Dual Motor ขับเคลื่อน สี่ ล้อให้กำลังสูงสุดประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สามจุดสอง วินาทีเท่านั้นถือว่าแรงมากสำหรับรถ อี วี จากค่าย MG แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบบ Solid State ขนาด หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง แปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ระหว่างเบรกหรือชะลอรถอีกด้วย ด้านความปลอดภัย MG จัดเต็มเช่นเคยมีระบบ MG Pilot สามจุดศูนย์ ที่เป็นระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ สี่ ใช้เซ็นเซอร์ LiDAR และกล้องรอบคัน สิบสอง ตัวทำงานร่วมกับเรดาร์และ เอ ไอ ช่วยให้รถสามารถตรวจจับสิ่งกีดขวาง การเปลี่ยนเลน หรือแม้แต่การจอดโดยไม่ต้องมีคนขับก็ทำได้ ระบบผู้ช่วยอัจฉริยะ MG iSmart รุ่นใหม่ยังถูกพัฒนาให้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฮมได้เต็มรูปแบบเช่นสั่งเปิดแอร์ที่บ้าน หรือเปิดไฟจากในรถได้เลยด้วยเสียง หรือจะพูดกับรถโดยตรงผ่านระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยก็ได้เช่นกัน พูดถึงการขับขี่จริงๆ MG Concept EV มีช่วงล่างแบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับความสูงอัตโนมัติตามสภาพถนน หรือเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง ห้า แบบไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Snow และ Auto โหมด Sport จะปรับการตอบสนองของมอเตอร์และพวงมาลัยให้คมชัดขึ้นทันที เหมาะกับคนที่ชอบความเร็วส่วนโหมด Comfort จะให้การขับที่นุ่มนวลและเงียบแทบไม่มีเสียงรบกวน ในส่วนของราคานั้นตอนนี้ MG ยังไม่ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ เพราะยังเป็นรถต้นแบบอยู่แต่ถ้าดูจากแนวโน้มและสเปคที่ให้มา คาดว่าราคาจำหน่ายจริงเมื่อออกสู่ตลาดอาจอยู่ในช่วงประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม ล้านบาท ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับรถไฟฟ้าระดับพรีเมียมจากค่ายยุโรป โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบเจ็ด MG Concept EV คือก้าวสำคัญของ MG ในการเข้าสู่ยุคใหม่ของยานยนต์ไฟฟ้า ไม่ใช่แค่การอัปเกรดดีไซน์แต่คือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ทั้งแบรนด์ให้ดูหรูหรา ล้ำสมัยและตอบโจทย์ผู้ใช้ในอนาคตใครที่ชอบรถไฟฟ้าดีไซน์ล้ำเทคโนโลยีแน่นและสมรรถนะจัดเต็มบอกเลยว่ารุ่นนี้ควรจับตามองไว้ให้ดีครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับ สองพันยี่สิบเจ็ด MG Concept EV คันนี้ครับ ชอบดีไซน์ภายนอกหรือภายในมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง M Auto Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกในอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ